อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองพันร้อยสี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดง ทองแดงกระไหลทองนะครับ เป็นรูปทรงรูปเขาเรียกใบเสมาเนาะเหรียญรุ่นนี้ตามประวัติจัดสร้าง สองพัน เหรียญนะครับหลวงปู่เพิ่มก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญเกจิอาจารย์ที่เรื่องชื่อของนครปฐมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะแกะบล็อกได้คมชัดมากนะครับ เนี่ยครับ ขอบบนก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นทรงเสมานะครับ ก็มีเส้นเสี้ยนเยอะแยะไปหมดครับ กระไหลทอง ส่วนมากเหรียญหลวงปู่เพิ่มนี่เท่าที่ดูมาก็จะเป็นเอ่อตรงจมูกท่านจะบี้นะครับ ทุกเหรียญนะครับ บี้บี้หน่อยนะครับ เม็ดตาจะกลมข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็มีรอยจาน เส้นเส้นเต็มไปหมดครับ ขอบลงขอบเหรียญก็จะปริ้นนะครับ ปริ้น ยันนี่เป็นเป็นยันเทาะนะครับ จานได้คมมาก ก็พยายามซูมให้เพื่อนได้รับชมเนาะ จริงเส้นเส้นเยอะมากครับ ที่ลึกงานฉลองสมณศักดิ์ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ขอบก็เป็นขอบ เป็นขอบตัดเนาะ แต่ก็ตัด มันก็ตัดไม่เรียบร้อยครับ เหรียญสำหรับเหรียญนี้ก็ผมเคยนำเข้าลองลองส่งดูนะครับ ที่งานงานกองบินพิษณุโลกครับ ก็กรรมการก็รับเข้าไปนะครับ เป็นงานสมาคมรับเข้าไปแต่ว่าไม่ติดรางวัลนะครับ ก็ขอบนี้ก็ก็เห็นเนื้อในนะครับ เป็นเนื้อทองแดง ทองแดงเก่าละครับ เม็ดตาจะกลมมากนะครับ จะมีเม็ดเล็กๆอยู่ตรงขอบตา ขอบหนังตานะครับ เอามาให้เพื่อนได้รับชมวันนี้เนาะ ก็น้อมรับทุกคำวิจารณ์นะครับ คำติชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ มีคุณค่านะครับสำหรับช่อง ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ